กลุ่มนี้ลงทะเบียนผ่านชัวร์ เพราะแบบนี้รีบฟังด่วนลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนปี หกสิบห้า สวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ วันนี้มาตรการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเปิดลงทะเบียนให้กับพ่อแม่พี่น้องคนไทยเป็นวันแรกนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นบัตรเก่ารายเก่าทุกท่าน หรือพ่อแม่พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ และก็รอลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอยู่นะคะ ก็พร้อมใจกันนะคะ ลงทะเบียนกันในวันนี้เยอะเลยทีเดียวนะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนได้เรื่อยๆนะคะ ซึ่งมีกำหนดตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ก็จะมาแจ้งข่าวสำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้เลยนะคะแน่นอนนะคะ ท่านผ่านแน่นอน ลงทะเบียนผ่านแน่นอนสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี หกสิบห้า นี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนไปรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเปิดการแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะครั้งเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่แล้วนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ วันนี้เป็นวันแรกทางช่องก็นำข้อมูลสำหรับกลุ่มนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มพิเศษนะคะ ที่ทางรัฐบาลนะคะ เร่งช่วยเหลือเพราะเป็นกลุ่มตกหล่นนั่นเองนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทุกท่านก็ทราบกันแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้มีการแจกเราชนะนะคะ และกลุ่มตกหล่นนะคะ เป็นกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ กลุ่มนี้มีทั้งหมด สอง ล้านกว่ารายนั่นเองนะคะสืบเนื่องมาจากข่าวสารตามนี้เลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทางรัฐบาลก็ได้มีการแจกเงินเราชนะนะคะ และกลุ่มนี้ทำให้ทางรัฐบาลได้เล็งเห็นนะคะ ว่ายังมีคนจนนะคะ เป็นกลุ่มตกหล่นที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนกว่า สอง ล้านรายนั่นเองนะคะ จึงทำให้รัฐบาลนะคะ ได้มีการ ออกมาตรการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ โดยการลงทะเบียนรอบใหม่จะเปิดให้ผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิเข้ามาลงทะเบียน
ค่ะ
ซึ่งคาดว่าจะมีกลุ่มตกหล่นจากมาตรการของรัฐที่ผ่านมาที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ เช่นกรณีไม่มีสมาร์ทโฟน สามารถเข้าร่วมบัตรคนจนได้อีกกว่า สอง ล้านรายนะคะ ขณะเดียวกันผู้ได้รับสิทธิ์เดิมนะคะ ก็มีจำนวน สิบสามจุดห้าหกห้า ล้านคนนะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องบัตรเก่าทุกท่านก็ต้องลงทะเบียนคัดกรองใหม่หมดนะคะ ซึ่งรอบนี้นะคะก็ใช้ระบบ เอ ไอ นะคะในการช่วยคัดกรองก็จะคัดกรองเฉพาะคนที่จนจริงๆนั่นเองค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยว่าตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สั่งการให้กระทรวงการคลังทบทวนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อนให้ทั่วถึงโดยความคืบหน้ากระทรวงการคลังและสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคนะคะก็ได้ออกมาตรการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ค่ะซึ่งก็แน่นอนนะคะแสดงว่าพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะท่านก็มีสิทธินะคะที่จะได้รับเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แน่นอนค่ะก็อย่าพลาดนะคะรีบไปลงทะเบียนครั้งนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนนะคะจะลงทะเบียนทันนะคะและก็ไม่เป็นกลุ่มผู้ตกหล่นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะมีข้อมูลอยากสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ